สมมติว่าถ้าเราขอพรจากยักษ์จินนี่ ได้3ข้อ เราจะขอพรอะไร ในเรื่องของการขอพรจากยักษ์จินนี่เนี่ย ได้มีผลสำรวจและงานวิจัยของมหาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา โดย สำรวจ จากประชาชนชาวอเมริกัน ผลที่ได้ จากผู้ตอบคำถามหลักๆ พวกเขาจะขอพรอยู่3ข้อ ก็คือขอให้มีเงินเยอะๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน แล้วก็ขอให้มีความรักที่ดี แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่า ทำไมเราถึงไม่ขอให้ชีวิตของเรามีความสุข จากเรื่องนี้เนี่ย ผมก็เลยได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหนังสือวิทยาศาสตร์ของการฝึกจิต ของดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยา โดยในหนังสือนี้มีนิทานเรื่องหนึ่ง ชื่อว่าตะเกียงวิเศษ โดยนิทานนั้นเล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งขุดพบตะเกียงเก่า ในระหว่างที่เขาทำสวนอยู่ พอเขาเอามือถูตะเกียงก็ปรากฏว่ามีควันออกมาจากตะเกียง แล้วกลายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ ยักษ์ตัวนั้นพูดกับชายหนุ่มว่า ขอบใจที่ช่วยให้เราเป็นอิสระ ฉันจะตอบแทนท่านโดยการรับใช้ท่าน ท่านใช้อะไรฉันก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า ถ้าท่านหยุดขอ ฉันจะกินท่าน ชายหนุ่มก็ตกลงเพราะเห็นว่าการมีคนรับใช้เป็นเรื่องที่ดี และเขาก็มั่นใจว่าเขาจะใช้ยักษ์ตนนี้เนี่ย ให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง ยักษ์ตนนั้นจึงถามว่า นายต้องการให้ฉันรับใช้เรื่องใดบ้าง แต่อย่าลืมว่า ถ้านายหยุดใช้ ฉันจะกินนาย ชายหนุ่มคนนั้นก็ตอบไปว่า ฉันต้องการ วังหลังหนึ่ง เพื่อฉันจะได้เข้าไปอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นยักษ์ก็เนรมิตวังหลังหนึ่งได้ ชายหนุ่มตกใจ เพราะเขานึกว่ายักษ์จะต้องใช้เวลาสักปีกว่าจะสร้างวังเสร็จ ทีนี้เขาก็ต้องมานั่งคิดอย่างรวดเร็วว่า จะขออะไร จากยักษ์ให้ทำต่อไป เขาจึงบอกให้ยักษ์เนี่ยสร้างถนนกว้างๆไปถึงหน้าวัง ทันใดนั้น ถนนก็เสร็จ ต่อหน้าตา ของเขา เขาจึงขอให้มีสวนรอบวัง พอเขาสั่งเสร็จปุ๊บ ทันใดนั้นยักษ์ก็เนรมิตสวนให้อยู่รอบวังโดยทันที แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ได้ขอนู่นขอนั่นขอนี่ขอไปต่างๆนานา แต่เมื่อขอเสร็จปุ๊บก็จะได้ยินว่า ถ้าท่าน หยุดขอหรือหยุดสั่ง ฉันจะกินท่าน มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยอยู่ในวังอย่างไม่เป็นสุข และต้องคอยมานั่งสั่งให้ยักษ์เนี่ยทำงานตลอดเวลา จนวันหนึ่งเนี่ยเขาสั่งให้ยักษ์กลับเข้าไปในตะเกียง แล้วเขาก็ ไปเดินเล่นในตลาด ปรากฏว่า ก็ไปเจอลิงตรงหนึ่ง กำลังปีนขึ้นไปบนเสา โดยปีนขึ้นแล้วก็ปีนลง ตามคำสั่งของเจ้าของลิงที่เป็นเจ้าของคณะกายกรรม เขาจึงคิดได้ว่า ต่อจากนี้เนี่ยเขาคงจะรอดชีวิตแล้ว เขาจึงกลับไปที่วังของเขาแล้วก็สั่งให้ยักษ์เนี่ยออกมาสร้างเสาต้นหนึ่ง ให้สูงที่สุดเลย แล้วหลังจากนั้นก็สั่งให้ยักษ์ ปีนขึ้นไปช้าๆจนถึงยอด พอถึงยอดเสร็จปุ๊บก็สั่งให้ปีนช้าๆลงมา จึงทำให้เขามีเวลาหายใจทั่วท้อง และรู้สึกปลอดภัย ชายคนนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างเป็นสุขตั้งแต่นั้นมา ในนิทานเรื่องนี้นะครับ อาจารย์ดร.อาจองค์ ได้ อธิบายไว้อย่างนี้ว่า ยักษ์ตนนี้เปรียบเสมือนความคิดและจิตใจของเรา ถ้าเรารู้จักใช้ความคิดของเราควบคุมความคิดของเราให้ดี เราก็จะได้ผลดีจากความคิดของเรา แต่ถ้าเราต้องการทำอะไร ให้ดีให้ถูกต้อง เราก็ต้องรู้จักควบคุมจิตใจของเราให้สงบ เหมือนกับชายหนุ่มในนิทานเรื่องนี้ที่สามารถควบคุมยักษ์นั้นได้ และสามารถทำให้ ตามความต้องการของเขาลุล่วงและสำเร็จได้ ถ้าเรารู้จักควบคุมความคิด ของเราไม่ได้ มันก็จะสร้างปัญหาให้กับเรา เราจะเริ่มต้นนั่งคิดว่าจะซื้ออะไรจะกินอะไรหรือจะไปเที่ยวที่ไหน ความต้องการก็จะควบคุมจิตใจของเรา ควบคุมอารมณ์ของเราให้หวั่นไหวไปตามความโลภความโกรธความหลงความอิจฉา เป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมความคิดของเรา เช่นเดียวกับยักษ์ตนนั้นที่ข่มขู่ชายหนุ่มอยู่ตลอดเวลา เราต้องควบคุมความคิดของเรา ตลอดเวลา ก็เหมือนกับชายคนนั้น ใช้ให้ยักษ์สร้างเสาขึ้นมา แล้วให้ปีนขึ้นไปช้าๆ แล้วก็ปีนลงช้าๆ ก็เปรียบกับการที่เรานั้น รู้จักควบคุมลมหายใจของเราด้วยการหายใจเข้าหายใจออก เพียงเท่านี้เราก็หยุดจากความคิด ที่เป็นอกุศลในจิตใจ แล้วก็สามารถมีความสุขได้ ในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่า พรนั้นไม่ใช่สิ่งประเสริฐ แต่พรนั้นคือความโลภภายในจิตใจ ถ้าเราควบคุมความคิดของเราได้ไม่ให้เกิดความโลภ เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ขออำนวยอวยพรทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ต้น ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิต ขออำนวยอวยพร